ชุดที่ 14 นะครับ ข้อแรกเลยก็ถามว่าไอออนที่มีประจุ2บวกเนี่ย ก็แปลว่าเสียอิเล็กตรอน 2 ตัว ง่ายสุด คือ choice ไหนครับ คือต้องเสียแล้วครบ 8 ถูกไหมถึงจะดี ก็น่าจะลงเนี่ยไม่ 2s2 ก็ 2 แล้วก็ 5s2 ทีนี้2 choice นี้อันไหนจ่ายง่ายกว่า ต้องตอบข้อที่ 4 เพราะว่าอันนี้ คาบ 5 มันอยู่ล่างอะตอมใหญ่ มันสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายนะครับ ข้อนี้ง่ายเลยข้อแรก ถัดมา ข้อที่2แบบนี้ชุดที่แล้วก็มีแบบนี้นะ ดูที่จะโดนไหม เขาบอกว่า ถ้าจะเกิดสารนี้ 1 โมลเนี่ย ตัวเนี้ย 1 โมล จะมีค่าพลังงานทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูว่าอันนี้ 1 โมลเนี่ย เกิดจาก 5 ขั้นเนาะ6 ขั้นนี้อันนี้ แล้วเหอะถูกไหมครับ ก็ดูดบวก x อันนี้ IE ก็บวก x ถูกไหม อันนี้ระเหิดก็บวก x อันนี้สลายพันธะก็บวก x อันนี้รับอิเล็กตรอนต้องลบ x ถูกไหมครับ และอันนี้เกิดโครงร่างผลึกก็คาย x ถูกไหมครับ แต่ A มันใช้ 2 อะตอมถูกไหมแล้ว Z ใช้อะตอมเดียว A ใช้ 2 Z ใช้ 1 A ใช้ 2 นี้ก็ต้องคูณ 2 ถูกไหม ส่วน Z ใช้ครึ่งหนึ่ง ก็คูณ1ส่วน2นะอันนี้ต้องคูณ1ส่วน2อันนี้ปกติแล้ว อันนี้ก็ปกตินะครับ สรุปแล้วเนี่ย x เป็น 4x แล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยเป็น 5x แล้วลบ 2x ก็จะเหลือทั้งหมด 3x ถูกไหมครับ ต้องตอบข้อที่ 3 นะ ต้องดูจำนวนโมลของแต่ละไอออนด้วยนะครับ ดูตามนี้นะ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะ เขาบอกว่า A B C D อยู่ในคาบเดียวกัน คาบไหนครับ K L M แปลว่าคาบ 3 ถูกไหม ทีนี้ ถ้า A มี IE 2 ต่ำสุด IE 2 คือเสียอิเล็กตรอนไปแล้วตัวหนึ่ง แล้ว IE 2 ต่ำสุดแปลว่า ตัวถัดมาจ่ายง่ายสุดต้องเปรียบเสมือนหมู่ 1 ถูกไหมแปลว่า A ต้องอยู่หมู่ 2 เพราะว่าจ่ายไปแล้วตัวหนึ่งก็จะเหมือนกับอยู่หมู่ 1 ถูกไหมครับถ้า A อยู่หมู่ 2 A คือใครครับ A คือแมกนีเซียม นะครับ ก็คือหมู่ 2 นั่นเอง ส่วนธาตุ B มี IE 2 สูงสุด คือจ่ายไปแล้วตัวหนึ่งครบ 8 ถ้าจ่ายไปแล้วตัวหนึ่งครบ 8 แปลว่า B ต้องอยู่หมู่ 1 ถูกไหมครับ ต้องเป็นโซเดียม พอจ่ายไปปั๊บก็กลายเป็น 2 8 เสถียรเหมือนหมู่ 8 เลยจะ IE B จะมี IE 2 สูงสุดหมู่ 1 นะครับอันนี้ C กับ D ยังไม่รู้ แต่เขาบอกว่าถ้า D มี IE สูงกว่าธาตุ C ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าใครอยู่ตรงไหนแล้วนะ ต้องดูต่อครับเขาบอกสารประกอบที่เกิดจากธาตุทั้ง 4 มีสูตร AC เรารู้แล้วว่า A เนี่ยประจุ2บวกแปลว่า C ต้อง2ลบ งั้น C มีโอกาสอยู่หมู่ 6 ถูกไหมครับ น่าจะเป็นซัลเฟอร์ และ D dog เนี่ย อันนี้ B ประจุบวก 1 อันนี้น่าจะเป็นลบ3ถูกไหม งั้น D dog ต้องอยู่หมู่ 5 ใครครับฟอสฟอรัสถูกไหมครับนะแล้ว IE ของฟอสฟอรัสจะมากกว่าซัลเฟอร์เพราะหมู่ 5 มากกว่าหมู่6เนี่ยเป็นข้อยกเว้นของ IE พอดีเลย ไปแล้วตามนี้ค่า EN ของ D dog มากสุดเนี่ยผิดละ ต้องใครครับ ต้องเอา C มาก่อน D ถูกไหมรัศมีอะตอมของ B มากกว่า A มากกว่า D มากกว่า C ข้อนี้ถูก เพราะทางซ้ายจะใหญ่ทางขวาจะเล็ก สารที่มีสถานะเป็นของแข็งของแข็งทุกตัวครับนะของแข็งทุกตัวเลย ข้อ 4 สารประกอบที่เกิดขึ้นได้จากธาตุเหล่านี้มีสูตร A 3 D 2ลองดู Mg 3 P 2ก็ไขว้ไปไขว้มาก็ยังถูกนะ BC 2นี่คือ NaS 2ผิดแล้วเห็นไหมต้องเป็น Na 2 S นี่คือที่ถูกนะครับงั้นข้อ 4 ก็ผิด ก็เลยต้องตอบข้อที่ 2 นะครับ